เอาเลยเอาเลย ไปเลยไปเลย โว้ยแมคโครมาแล้วแมคโครแล้ว อ้าวตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟบ้านโป่งนะ เดี๋ยววันนี้น้องบีมจะมาเอารถแมคโครรถตักดินรถบรรทุกมาวิ่งเล่นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้น้องบีมกับแม่บีอ่ะปล่อยรถลงเนินเลยนี่ตรงนี้เราจะเป็นเนินทางชันนะ ดูซิว่า รถจะวิ่งเร็วแค่ไหนนะเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลย นี่ตอนนี้น้องบีมกับแม่บีก็พร้อมแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวให้น้องบีมกับแม่บีปล่อยรถลงมาเลยว่าวิ่งเร็วไหมเอาเลยเอาเลย ไปเลยไปเลย โว้ยแมคโครมาแล้วแมคโครแล้ว เอาเอา รถตักดินมาแล้วรถตักดินมาแล้ว รถตักดินมาแล้วไปแล้วไปแล้ว เอารถตักดินโค้ง เอารถบรรทุกมาแล้วรถบรรทุกมาแล้ว รถบรรทุกมาแล้วจอดแล้ว เอาไม่เอาขึ้นไปไหม คันนู้นเลี้ยวนะเอาบีมปล่อยลงมาแล้ว อ่าแล้วรถบรรทุกมาแล้วรถบรรทุกมาแล้วโอ้แล้ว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 อ่าเดี๋ยวให้แม่บีตามไปเก็บ
ปล่อยปล่อย
เอาบีมเอาลงมาอีก มาแล้วรถแมคโครมาแล้วรถแมคโครมาแล้วรถแมคโครมาแล้วโอ้ย เอาเอารถตักดินมา มาแล้ว ไม่ รถรถรถตักดินอะ หัวเลี้ยวอ่ะเนี่ยน้องบีมปล่อยมาแล้ว นี่น้องๆป้าป๋าจะพูดฟังเนี่ยมันมีลานแก๊กๆเนี่ยมันจะวิ่งฝืดหน่อย แต่รถแมคโครเนี่ยเขาไม่มีลาน เขาไม่มีลานเลยเป็นล้อฟรีๆเลยอ่ะมันวิ่งวิ่งเร็วกว่าคันอื่นเออนี่ก็เป็นเป็นล้อเป็นแก๊กๆถ้ามีเสียงแก๊กๆก็มีลาน อ่ะเดี๋ยวให้น้องบีมขึ้นไปปล่อยอีกรอบหนึ่งนะน้องบีมสนุกไหม สนุกป่ะอ่ะเดี๋ยวไปปล่อยอีกรอบหนึ่งเอารถไปด้วยลูก
เอารถไปด้วยดิ
มาแล้วรถบรรทุกลงมาแล้วรถบรรทุกลงมาแล้วไปแล้ว มันเลี้ยวมันเลี้ยวเอาเลยรถแมคโครลงมาแมคโครเนี่ยแรงสุด โอ้โหแมคโครนี่ยังแรงเลยไปไปแล้ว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  เอารถรถตักดินมา เอาไม่ไหลอ่ะ ไม่วิ่งไม่วิ่ง เอาถอยหลังถอยหลังลงมาแล้วถอยหลังลงมาแล้ว อ้าวเดี๋ยวรอบนี้เราจะเล่นเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวเราจะปล่อยทั้งสามคันลงมาพร้อมกันเลยพร้อมแล้วปล่อยเลย มาแล้วสามคันลงมาแล้ว โอ้แมคโครมาแล้วแมคโคร แมคโครนี่แรงจริงอะ อีกสองคันกำลังวิ่งมานะ โอ้โอ้รถบรรทุกมาแล้วรถบรรทุกมาแล้ว อ๋อ น้องบีมกำลังส่งรถตักลงมาอีกแล้วโอ้ อ้าวเป็นยังไงกันบ้างน้องๆสนุกกันปะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้น้องบีมเยอะๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้น้องบีมก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ สวัสดีครับบีมบ๊ายบายเพื่อนแล้ว